มากๆ พิจารณาจนใจยอมรับหมดข้ออ้าง อยากปรับปรุงตนเอง ด้วยความเต็มใจ มั่นใจ เพราะมั่นใจแล้วว่า ความโกรธนั้นไม่ใช่ของดีเลย แต่เป็นสิ่งที่ทำลายความสุขและความเจริญ ทั้งของเรา คนที่เรารัก และคนที่รักเรา ไม่มีใครได้อะไรเลยจากความโกรธ ธรรมชาติคนเรานั้น ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ไม่ชอบให้ใครมาสอน ตราบที่เรายังไม่ตกผลึก ยอมจำนนด้วยตนเองว่า ถึงเวลา อยู่เสมอ หรือเราอาจจะลองเปรียบเทียบกันดูก็ได้ ว่าอารมณ์ลักษณะนี้ที่เป็นความรู้สึกที่เย็นใจเสมอนั้น กับอารมณ์ที่อยู่ในยามที่โกรธ แบบไหนจะดีกว่ากัน ถ้าใจเราได้คุ้นเคยกับความรู้สึกที่ดี มันก็จะค่อยๆเบื่อหน่าย ความโกรธความเกลียดชังไปทีละน้อย ในข้อนี้ถือว่าเป็นการแก้กิเลสด้วยกุศลฝ่ายตรงข้าม ถ้าหากความโกรธเป็นด้านมืด ในที่นี้ด้านสว่างก็คือความเมตตา เราอาจขับไล่ความมืดไม่ได้ แต่ถ้าเราจุดไฟได้ ความมืดจะหายไป ความสว่างจะแทนที่ หรือที่เราเรียกว่าการทวนกระแสกิเลส ถ้าเราจุดไฟได้ ความมืดจะหายไป ความสว่างจะเข้ามาแทนที่ นั่นก็คือใช้ธรรมะคู่ตรงข้ามมาจัดการกิเลสให้เบาบาง ให้เราฝึกมองความรู้สึกด้วยใจที่เป็นกลาง ในขั้นนี้ถือว่าเป็นธรรมะขั้นลึก ถือว่าเป็นการเจริญสติ นั่นก็คือให้เราฝึกมองดูอารมณ์ต่างๆของเราด้วยใจที่เป็นกลาง เหมือนความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรา โดยดีใจเราก็ไม่เข้าไป ที่เสียใจเราก็ไม่เข้าไป คนชื่นชมเราก็วางไว้ คนนินทาเราก็วางไว้เช่นกัน ฝึกให้เห็นว่าอารมณ์ความคิดเหล่านี้นั้น หากใจของเราเข้าไปยึด สุดท้ายก็ไม่ดีทั้งนั้น เพราะถ้ายึดอีกข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะตามมา เปรียบเสมือนเรากำเหรียญไว้ในมือ ก็จะได้ทั้งหัวทั้งก้อยมาในคราวเดียวกัน รักสุขก็จะได้ความทุกข์เป็นของแถมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในการมองความรู้สึกด้วยใจที่เป็นกลางนี้ ให้เราฝึกบ่อยๆ นอกจากความโกรธ ยังช่วยกำจัดลดทอนพลัง ความคิดด้านลบได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเหงา ความเบื่อต่างๆ จิตใจที่เป็นกลางจะหนักแน่นมากขึ้น นั่นก็คือฝึกมองเกตตัวเอง ถ้าหากเรานั้นโกรธใครบ่อยๆ เวลาอยู่ใกล้ก็ให้ระวังไว้ บางครั้งกับคนบางคน ให้เราสังเกตดูเถิดว่า เราก็โกรธเขา โกรธคนคนนี้ จนกลายเป็นความเคยชิน เพียงเห็นหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ใจก็วูบวูบไหวไหว ความหงุดหงิดก็เริ่มเข้ามาแล้วตรงนี้ควรหลีกเลี่ยงการปะทะ แต่ถ้าในกรณีที่เกิดขึ้นนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เช่น เขาเป็นคนในครอบครัว เป็นลูก เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นเพื่อนฝูง อย่างนี้ก็ต้องยกเอาสิ่งที่เขาทำขัดใจเรานั้น มาเป็นเครื่องมือในการฝึกใจของเรา ฝึกการให้อภัย ดีกว่าปล่อยใจของเราให้ตกต่ำลงไป เพราะถ้าเรามัวทะเลาะกับเขา ก็ให้เอาความขัดแย้งนั้น มาบ่มเพาะเป็นความรัก ความเมตตา ขอให้เรารับทราบไว้ว่า โดยมากแล้ว หากไม่ลงรอยกัน แต่มีความจำเป็นต้องอยู่ร่วมกัน ตัดกันไม่ขาด แยกกันไม่ออก สิ่งนี้มักเกิดจากบุญกรรมสัมพันธ์ บุญกรรมที่ร่วมกันมานาน จนกลายเป็นแรงกรรมผูกพันที่ผูกรั้งไม่ให้ไปไหน อย่างนี้เรายิ่งต้องรู้จักระวัง รู้จักระงับ รู้จักสำรวม อย่าไปสร้างกรรมให้กันและกันเพิ่มขึ้น ขอฝากข้อคิดเพื่อประโยชน์ของตนเองกัน การเป็นคนโกรธง่าย ไม่มีอะไรดีเลย มีแต่เสียประโยชน์ เสียทั้งสุขภาพกาย เสียทั้งสุขภาพใจ ยังทำลายความสัมพันธ์ ทำลายหน้าที่การงาน และทำลายบารมีในตน กลายเป็นคนที่ได้สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น อีกทั้งตนเองนั้น ก็หาความสุขได้ยาก ให้เราอดทนฝึกทำอย่างสม่ำเสมอ ให้วางใจเป็นกลาง ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องมีกำลังใจและวินัย ให้เราอย่าปล่อยใจไปตามความเคยชินของตัวเองที่เราฝึกแรกๆ และสุดท้ายเราก็มีความเข้าใจว่าการลดมานะอัตตาของตน ลดความโกรธความเกลียดของตน เราไม่ได้ทำเพื่อใครหรอก แต่เราทำเพื่อยกระดับจิตใจของตนเอง เพื่อความสุขของเราเอง จริงอยู่ สิ่งนี้ไม่ใช่ของง่าย แต่ถ้าเราทำได้ เราจะรู้สึกถึงความโปร่ง โล่ง เบา สบายใจของชีวิต ชีวิตที่เบาขึ้น ก็จะสบายขึ้น ถึงวันนั้น เราจะรู้สึกยินดี รู้สึกขอบคุณตนเอง รู้สึก